ผมหลวงเข้มทุกคนกลับมาแล้วไปบ้านก่อนเมียเกิด เนี่ย กลับมาแล้วข้าวยามเมื่อเช้าวันนี้วันแรก อยู่ หน้าสถานีดับเพลิง เนี่ยข้าวยาม ได้ลาไป10 วัน ข้าวยามเมื่อเช้านี้ไล่วันเนี่ยไม่ได้ นี่ป้าทุกคนมาเล่รถกันแล้วเนี่ย มาเล่นะว่ารถ บรรทุกน้ำกับรถดับเพลิงมันแตกต่างกันมันหรือ ทำไมรถทุกน้ำมีน้ำมาก แต่ว่าประสิทธิภาพในการดับเพลิงนี่มันน้อย แต่ว่าทำไมรถดับเพลิง มีน้ำน้อย แต่ประสิทธิภาพนี่ มากในการดับไฟ เพราะสองคันนี้มันต้องไปคู่กันเนี่ย มาเล่กันวะ นี่รถบรรทุกน้ำ รถบรรทุกน้ำนี่คือก็ออกแบบมา ออกแบบมาเป็นถังน้ำเลยถังน้ำใหญ่ คือใช้ในการบรรจุน้ำมาก แต่ว่าอุปกรณ์ อย่างอื่น มันก็ไม่มีอะไรมาก มันมีสายน้ำ นี่จองใช้สายน้ำ นี่จองใช้สายน้ำ มีสายน้ำ2 นิ้วแล้วก็นิ้วครึ่ง นี่ขันนี้ 15,000 ลิตร รถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ 15,000 ลิตรน้ำมาก แต่ว่าอุปกรณ์นั้นมันน้อย อุปกรณ์ความพร้อมในการดับไฟข้าวไฟข้าวเพลิงข้าวได้แบบนี้มันน้อย แต่ถ้ามาดับไฟได้ไหมก็ได้ ส่วนมากก็เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลอบต.อะไรแบบนี้ เขาจะเลือกซื้อเป็นรถ เนี่ย รถบรรทุกน้ำมาดีกว่าตรง เพราะว่ามันจะใช้งานเวลาหน้าแล้ง จะส่งน้ำ ให้ชาวบ้าน ฉีดล้างด้น อะไรแบบนั้นคือประสิทธิภาพสูงรัฐบาลแบบนั้น เพราะว่าน้ำมันจะมาก พอแบบมาคือเผื่อว่าตุกน้ำอย่างเดียวเป็นถังน้ำ เดี๋ยวอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นก็จะอย่างดีก็จะมีหัวฉีด สักสองหัวใส่น้ำ5-6 เส้นไม่มากแค่นั้น ราคาก็แตกต่างกันแล้วกับรถดับเพลิง พอรถดับเพลิงนู้ ตุกน้ำได้น้อยจริงแต่ว่า ประสิทธิภาพสูงในการดับไฟเพราะว่า อุปกรณ์ในการดับไฟมันจะพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือ อันนี้น้ำมากแต่อุปกรณ์น้อยแต่ดับไฟได้ไหมได้เหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้ นี่เหมือนว่า ปั๊ม น้ำอะไรแบบนี้ ของรถดับเพลิงมันก็ แรงมากว่าปั๊มน้ำแรงดันสูงเลยนู้น อัดหัวฉีดหัวอะไร นี่คันนี้ วารีเป็ด เดี๋ยวไปเลยรถดับเพลิงนะ ว่าเขาออกแบบมาเพื่อเรารถดับเพลิงนี่มันจะอยู่ติดกัน รถดับเพลิงนี่เขาจะออกแบบมา นี่เป็นที่หนัง เวลาออกดับเพลิงดับไรพนักงานจะขึ้นเลย มันจะพร้อม จะมีพนักงานดับเพลิงขึ้นอย่างน้อยก็6 คน 7 คนขึ้นไป พอเกิดเหตุปั๊บ นี่เขาออกแบบมาตั้งน้ำน้อยแต่อุปกรณ์พร้อมในการดับเพลิง พอรถดับเพลิงไปพับ รถน้ำนี่จะต้องตามลั่งไปเลย ไปดีเลย์ให้ น้ำน้อยจริงแต่พอรถตกน้ำไปปั๊บดีเลย์ให้ปั๊บคือ กระทากับว่ามีน้ำมา พอรถดับเพลิงไปปั๊บพนักงานดับเพลิงนี่จะวิ่ง แยกใต้แยกเรื่อยไปถึงประเมินสถานการณ์ก่อนค่อย เร่งไม้อะไรไม้ เนี่ยแหละอุปกรณ์เนี่ยเขาออกแบบมาพร้อมหมดเลย รถดับเพลิงนี่ นี่ อันบันได ถ้าไปถึง ไม่มีทางเข้าทางไรข้างหลังแต่ว่าสามารถขึ้นชั้นสองไปทางหน้าต่างหน้าไรได้ ใช้บันไดได้ อันใส่น้ำ เสียบเต็ม ทางข้างบน แล้วก็ข้างหลังพร้อมด้วยหัวฉีดหัวได้ ไม่ใจนี่ เต็มมัดเลยเป็น20-30 เซน คือพร้อมมาก นี่คือรถดับเพลิง แต่ว่าเขาออกแบบมาคือตุกประกอบนี่หัวฉีดเห็นไหม หัวฉีดลำ นี่สายดูดน้ำ ถ้าว่าไป พบแต่มีแหล่งน้ำแหล่งไรสามารถย้อนสายนี้ดูดน้ำ ฉีดดับเพลิงได้เหมือนกัน นี่สายดูด พร้อมหมดอุปกรณ์ อันนี้ ฟ้านข้างหลัง ฟ้านนี้จะอยู่ช่องฟังเลย ฟ้านนี้เมื่อไปถึงแล้วเปิด ประตูหน้าต่างก็หยับแจ้ไว้เป็น บานพับบานเรือนไรเข้าไม่ได้สามารถ ทุบหรือหัดดอกแจตีกระจกอะไรเข้าไปได้หมด ไอ้อุปกรณ์ที่เขาออกแบบมานี่ตรงนี้คือเป็นที่พนักงานขึ้นอย่างน้อยก็4 คน5 คนข้างหน้า2 คน แต่เป็นรถทุกน้ำไปไม่ได้มันไม่มีที่ไป ก็เลยไม่พร้อมในการดับไฟ นี่คือชุดดับเพลิง ของพนักงานตั้งไว้เลยนี่ว่าชีดเหมือนรถ นี่ข้างบน นี่ชุด อันตั้งบีเอนู่นำยาโฟม มีพร้อมหมด โคน คลาดครัว นี่คืออุปกรณ์ที่เขาว่า ไฟส่องกลางคืนกลางไรอุปกรณ์มันพร้อม ของรถดับเพลิงกับรถทุกน้ำที่เขาออกแบบมาเดี๋ยวราคาก็แตกต่างกัน รถดับเพลิงนี้ จะเพ่งว่านี่จะเป็นไม้ ไอ้ เขียวข้อตะข้อ ไว้เท่งไว้พลิกไว้ได้แบบนั้น ต่อใส่น้ำได้ต่างช่องฟัง นี่กับควานอย่างมีอีกเล่มแล้วควายนี่ เนี่ยบอกไปปั๊บถึงที่เกิดเหตุปั๊บพนักงานดับเพลิงก็จะลง ประเมินสถานการณ์ ว่าไฟแรงขนาดไหนเลยก็จะวิ่งซ้ายต่อซ้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รถบรรทุกน้ำก็ตามหลังไปเลยพอมาถึงดีเลย์น้ำให้รถดับเพลิง เพราะว่ารถบรรทุกน้ำนี่น้ำมากแต่รถดับเพลิงนี่น้ำน้อย พอว่ารถน้ำดีเลย์ให้ปั๊บ การใช้เด้งมาตีนี้ก็ทำงานเลยรถดับเพลิงนี่บอกว่า มีปั๊มแรงดันสูง อัดน้ำมันได้ไปช่องวัวท่ามวัว ถึงมีไส้ติดรถ นี่สามารถไปถึงลาก แล้วก็ ฉีดได้เลย หัวปรับได้เป็นฟอยเป็นซับลีเป็นนั้น นี่ความพร้อมของรถดับเพลิง ที่เขาออกแบบมา แต่มันมีไล่รุ่น รถน้ำก็เหมือนกันมันมีไล่รุ่น มันมีตั้งแต่ 5,000 ลิตร 6,000 ลิตร 8,000 ลิตร 10,000 ลิตร 15,000 ลิตรมันมีไล่ขนาด รถดับเพลิงก็เหมือนกันมันมีไล่รุ่นมีไล่ขนาดมีไล่แบบ นี่คันหนึ่งก็เดียวแต่ให้เลย ซึ่งนี่อีกคันหนึ่งแล้วเป็นรถดับเพลิง นี่ คันนี้เปิดเห็นไหม นี่รถดับเพลิงแต่นี่ก็รถดับเพลิงกันแต่ว่าตึก แต่เขาออกแบบมาคล้ายๆกันเหมือนกันนี่เลย ไอ้นี่มี ห้องที่ว่า เนี่ย พนักงานดับเพลิงจะขึ้นก็คือเดชจะขึ้นไป อันนี้จะมีพร้อม ทั้ง BA B ได้คือเครื่องอากาศหายใจ นี่ทั้งดับเพลิงนี่พนักงานดับเพลิงจะขึ้นหนังนี้ ไป นี่คือรถดับเพลิงนี่ช่องนี่คือช่องใช้ อุปกรณ์ เนี่ย ให้เล่แล้ว เนี่ยคอโตคอแยก แยกช่องทางแยกข้ามทาง คือมันอุปกรณ์พร้อมหมด รถดับเพลิงนี่ แต่ว่ามันบรรทุกน้ำได้น้อย เนี่ยสองคันอยู่ติดกัน นี่รถดับเพลิง นี่ก็รถดับเพลิง เดินเล่กันก่อนว่าจะเจ้าเข้ายาม มาจากรถบาน เนี่ย ด้านบนก็เหมือนกันจะมีบันไดมีฟ้านมีไรพร้อม ของรถดับเพลิง นี่คือบังคับสูบน้ำข้างล่าง เนี่ย อีกคันหนึ่งนี่ช่องนี้เป็นช่องใช้ อุปกรณ์เป็นไอ้ใช้น้ำใช้ได้เครื่องมือ นี่ช่องคันติดกันรถดับเพลิง แล้วก็ฐานรถน้ำ คันเล็กๆก็มีแต่นี่ผมให้เลยคันใหญ่ๆ ส่วนมากไอ้6,000 ลิตรอะไรแบบนั้น ก็มีรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ ผมที่เล็ก ไม่มาอยู่ดับเพลิงไม่รู้จักพอเห็นรถบรรทุกน้ำคัน แดงๆก็ว่ารถดับเพลิงรถดับเพลิงเหยียบรถดับเพลิงเป็น พอว่ามาได้ทำงานได้อยู่ได้ทำพัดอ๋อ รถดับเพลิงก็อีกแบบนึง รถบรรทุกน้ำก็อีกแบบนึง แต่ว่ารถบรรทุกน้ำมันคือ มันใช้งานได้มากเลยครับขอบคุณมาก ฉีดล้างตาด้นช่วงหน้าไม้ คน ชาวบ้านตามบ้านเวลา หน้าเลงหน้าไร แต่ว่าคันว่าดับไฟ ก็ดับได้แต่ประสิทธิภาพน้อย แต่รถดับเพลิงแต่รถดับเพลิงน้ำน้อย แต่ว่าประสิทธิภาพสูงในการดับไฟ พอต้องเอารถน้ำนี่ไปดีเลยให้ต่อน้ำเข้าแต่อุปกรณ์พร้อมในการดับ เนี่ยก็แค่นี้ทุกคนไม่อยากเจ้ามาดูตายเลย มาเล่รถกัน รถดับเพลิงรถน้ำ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเล่รถไออีกนู้นแล้วรถบันไดรถบรรทุกน้ำกันเล็กๆ เนี่ยเกิดลบบ้านแต่กลับมาถึงก็ข้าวยามวันแรกเนี่ยก็ เนี่ยหัวลุงก็เดินไปเล่รถน้ำรถดับเพลิงกันแล้ว เนี่ยทุกคน หน้าตานี่คนตกต่างวันเรียกว่า นัว เคยเข้ามาเล่เล่ก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันเป็นกำลังใจไปทำคลิปกันเป็น เล่นๆไปเรื่อยๆ ไล่เล่กัน กลับบ้านมั่งมาทำงานมั่งเล่รถกันมั่งอะไรแบบนั้น คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วสวัสดีครับผม